เอาละครับ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม nikke นะก็เป็นวันที่ 1 ของเดือนและของปีนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ เราจะมา รีวิวนะครับตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือในส่วนของ Modernia นะครับว่าน้องเขาน่าเปิดแค่ไหน แล้วก็ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ก็น่าเปิดหรือไม่นะครับสำหรับใครที่มีบัตรทองหรือว่าในส่วนของใครที่จะลงทุนเปิดน้องนะครับเดี๋ยวผม เข้าไปในส่วนของรับสมัครก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีทั้งหมดเนี่ย200พอดีนะครับ ซึ่งผมสามารถแลกได้ นะครับ เพราะว่า เราจะแลกเอานะครับ เพราะว่าผมไม่มีดวงในการเปิดน้องนะครับ ผมเปิดไปแล้วนะ ก็ใช้เพชรทั้งหมดแหละ เปิดไปประมาณสัก10,000แต่มันไม่ออกนะครับ ก็ตอนนี้ได้เศษมาแล้ว200ผมก็ทำการซื้อเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Modernia นะ ซื้อไปเลยแล้วกันนี่มาแล้วนะครับพิวกิมตัวที่ 7 นะครับ Modernia ของเรานั่นเองโอ้โหเป็นไงดูปืนนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการรีวิวเลยแล้วกันนะครับ ว่าน้องเนี่ยคุณสมบัติและความสามารถของเขานะครับน่าใช้น่าเปิดหรือเปล่าสำหรับเพื่อนๆคนที่อยากได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย ตอนนี้นะก็อยู่ในด่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ลอง test ตัวของ Modernia กันนะครับ ว่ามันจะสามารถเคลียร์ monster ได้เร็วแค่ไหนนะครับ แล้วก็อันดับพลังก็จะแตกต่างกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยระบบ sync ของผมมันเต็มอยู่นะครับ ก็ Modernia เวลแค่ 80 เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเคลียร์มอนได้ไวกว่าเดิมแค่ไหนนะครับ อันนี้คือระดับพลังหรือว่าสกอร์เราต่ำกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Modernia ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่ อันนี้คืออัตรารั่นกระสุนนะครับของตัวน้อง Modernia ก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับ แล้วก็ในส่วนของการโจมตีธรรมดาก็เห็นไหม50 กว่าเห็นปะ50 กว่า อันนี้คือ ulti นะครับ ulti ของเขานะ ก็เป็นการล็อกเป้าอัตโนมัตินะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ ถ้าไม่คินะครับอยู่ที่100 กว่านะครับ แล้วก็อันนี้คือไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมเราถึงเบานะครับ เพราะว่าพลังของผมแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็ตัวของ Modernia เลเวลแค่ 80 เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะยิง monster ไม่เข้าแล้วก็ตัวจะบางนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ถือว่าเคลียร์ได้ดีนะ จะ หลังจากการ test เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะครับ อันนี้ผมใช้การ test เกี่ยวกับ ในส่วนของคะแนนที่แตกต่างกันมากนะครับสำหรับด่านต่อด่าน แล้วก็ตัววัดจริงๆแล้วจริงๆต้องให้ Modernia เลเวลเท่ากับตัวหลักนะครับ ก็คือ108 28นะครับ ถึงจะสามารถวัดได้แต่ตอนนี้เนี่ยน้องเขาเลเวลแค่ 80นะครับ แต่โจมตี monster เนี่ยได้ค่อนข้างรวดเร็วมากๆเห็นไหมครับต่อ1ตัวเนี่ยจบก็ไวอยู่นะ ถ้าเกิดเลเวลเท่ากันผมว่า มีโอกาสสูงนะครับที่จะเคลียร์ monster ได้ไวกว่านี้ แล้วก็แรงกว่านี้นะครับ ก็สำหรับผมก็เล่นได้ไหมเล่นได้นะ มีได้ไหมมีได้นะครับสำหรับใครที่แบบอยากใช้จริงๆนะครับสำหรับผมผมชอบนะครับ เดี๋ยวรอมารีวิวแบบว่าจัดเต็มให้ดูกว่านี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าน้องเนี่ยเล่นได้แต่ไม่ทุก อีเวนต์นะครับไม่ครอบคลุมเท่ากับน้องสกาเลตของเรานะครับ แต่ก็หลักๆแล้วเคลียร์ monster หรือว่าเคลียร์ด่านได้ไวนะครับ เหมาะกับการ เป็นตัวละคร ที่สามารถเอาไปฟาร์มด่านได้ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าน้องมี skill แล้วก็ ulti ที่ค่อนข้างจะ OP นะครับ ก็คือการล็อกแม่งเลยนะครับ ล็อกทุกตัวไปเลยแล้วก็ยิงแบบว่า ไม่คิดจำกัดกระสุนนะครับ ก็สามารถทำให้เรายิงได้แรงขึ้นแต่ข้อเสียเนี่ยน้องโบเรเนียคือ น้องจะ ยิง แรงก็ต่อเมื่อน้องคีนะครับ น้องถึงจะแรงนะฮะถ้าไม่คีนะครับก็ไม่แรงหนีไหมผ่านด่านด้วยนะครับทั้งที่มีโบเรเนียเลเวลแค่ 80 เท่านั้นนะครับ การเคลียร์มอนไวนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถให้เราผ่าน ด่านได้นะครับ 13-7 เห็นปะผมผ่านเฉยเลยนะครับ ผ่านเฉยคะแนนห่างกันเยอะมากนะครับ 37,000 กับ 40,000 กว่านะครับ ผ่านได้ไงนะก็ลองไปดูอันนี้ 40,000 กว่านะครับผม 37,000 นะครับโบเรเนียเวล 80 นะครับ ก็ผมมองว่าใครที่มีบัตรทองนะครับ เหลือ 200 อยากได้กดเลยครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ จะรอพิวกิมตัวหน้าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะมีตัวอะไรอีกนะครับ แล้วก็ ถ้าใครโชคดีนะครับ ผมว่ายังไงก็ได้ ถ้าใครโชคร้ายก็ใช้แบบผมนะครับ ใช้บัตรเอานะผมใช้บัตรตั้งแต่ รอบแรกผมไม่ได้ผมก็ดองยาวๆเลยครับ ก็ตอนนี้ก็เอาพิวกิมอย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill อีกรอบหนึ่งแล้วกันเน้นย้ำนะครับ ก็ skill ของเขา เดี๋ยวเราเข้าไปดูในหน้า skill เลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของ skill นะครับ ก็ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ในตัวเกมเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องแบบว่าไปดูไกด์นะ ก็ในส่วนของโจมตีปกตินะครับ เป็นปืนกลแล้วก็ ลูกกระสุนนะครับ มีทั้งหมด 300 ลูก เวลา reload 2.3 วินาที แล้วก็ หมวดควบคุมนะครับ ก็เป็นทั่วไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของการยิงนะครับ จะมี damage ปกติอยู่แล้วนะครับ 7.71% ของ ATK นะ แล้วก็ skill แรกก็คือวิวัฒน์ว่องไวนะครับ ก็สร้าง damage เพิ่มขึ้น 2.29% ของ ATK นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ ผมว่าควรจะปรับเอาสัก 3.5 ถึง 4 ผมว่ากำลังดีนะ 2 เพราะว่ามันยิงเบาไปอ่ะ นะ แล้วก็ในส่วนของเปิดการใช้งานปกติเมื่อครบยิง 200 ครั้งนะครับ ก็เพิ่ม damage ที่ damage เพิ่ม cri damage ขึ้น 11% นะฮะ stack สูงสุดได้ 5 ก็ 11 คูณไปครับ 5 รอบนะ ก็ได้ประมาณนั้นนะ ก็ถือว่าดีนะ skill นี้แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือ damage ของการยิงอ่ะมันน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ ความจุกระสุนลดลงนะครับ 5.04% นะครับ stack สูงสุดได้ 5 รอบนะครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับก้าวที่ยิ่งใหญ่นะก็คือ skill ติดตัวนั่นเองนะครับ ส่งผลให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับ เปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่ burst นะครับ ความแม่นยำเพิ่ม 0.06% นะครับเป็นเวลา 15 วิส่งผลให้กับตนเองนะครับเมื่อเปิดการโจมตีปกติ 200 ครั้งนะครับอยู่ในสถานะเพิ่มอัตรา แม่นยำอีกแล้วนะครับแล้วก็ ATK เพิ่มขึ้นอีก 20.81% นะครับเป็นเวลา 10 วินะครับแล้วก็ burst สุดท้าย skill สุดท้ายนะครับก็คือ skill burst นั่นเองโลกใบใหม่นะครับก็คือการยิงล็อกเป้าของเขานะก็ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ ระยะเวลาของ burst นะครับเพิ่มขึ้นอีก 5 วิก็ถือว่านานมากๆนะครับ5วิก็นานมากแล้วก็กระสุนไม่จำกัดอีก 5 วิก็คือแบบดีเลยเอาไว้เคลียร์มอนได้ง่ายบางด่านนะครับเราจะแพ้ในส่วนของ monster มากกว่าบอสนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ถ้าคุณมีผมว่าผ่านได้นะครับไม่ว่าด่านไหนแต่บาง ด่านหรือบางโหมดก็ไม่สามารถใช้ได้ทุกรายไปนะครับก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับสำหรับโบเนเนียใครที่อยากได้จัดเลยครับไม่มีคำว่าเสียใจแน่นอนสำหรับผมผมจัดมาแล้วนะครับใช้ในส่วนของบัตรทองด้วย นะครับก็ของผมเลเวล80เท่านั้นนะครับเพราะว่าระบบ sync ยังไม่มานะครับผม sync เต็มแล้วก็เพชรไม่พอนะครับเลยไม่สามารถที่จะ sync ให้ดูได้นะครับพลังที่แบบฟูลแล้วจริงๆนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไปด้วยแล้วก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมมารีวิวคร่าวๆแล้วก็ มาใช้ตัวละครให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยแล้วก็ผมรีวิวตามความรู้สึกของผมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็ไม่ได้มีอะไรแบบเป็นสาระอะไรมากมายนะครับเป็นแค่ความรู้สึกแล้วก็เป็นแค่ การบอกเหมือนเพื่อนบอกเพื่อนมากกว่านะครับไม่ต้องมีอะไรที่มันแบบว่าจริงจังหรือว่าเป็นซีเรียสหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเรามาในคอนเซปต์แบบว่าง่ายๆสบายๆแลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมากกว่านะครับไม่ต้องมาจัดอะไรที่มันเยอะแยะมากมายนะครับเล่นเกมให้สนุกเท่านั้นพอพูดคุยกันเท่านั้นพอวันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ nikke Modernia ตัวใหม่พิวกิมตัวที่7นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเติมเกมนะครับเรามีร้านเติมเกมมาให้เพื่อนๆได้เติมกันนะครับร้านชื่อว่า Stella Gold Plus นะครับรับเติมเกมราคาถูกนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นมากมายนะครับปีใหม่แล้วและก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่เติมเงินกับร้าน Stella นะครับกรุณาบอกชื่อช่องผมไปด้วยนะครับว่ามาจากช่อง NutserX นะครับจะได้รับส่วนลดและสิทธิพิเศษมากมายนะครับอย่าลืมนะครับบอกชื่อช่องด้วยนะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีสวีดัต นะจ๊ะลาไปก่อนบ๊ายบาย